อาการประจำรุ่น 1. หัวฉีดเสียตัน แนะนำให้ใช้ของตรงรุ่น E4 เท่านั้น ถ้าใช้ผิดเครื่องจะเคกและควันขาว 2. ระบบการจ่ายน้ำมัน ถ้าเกิดมีปัญหานะครับ ให้ไล่เช็คกรอง ปั๊มติ๊ก ปั๊มแรงดัน ถ้าพบว่าตันต้องไล่ทั้งระบบไม่งั้นนะครับ จะเสียมากกว่าได้ เพราะต้องกลับมาทำอีกรอบครับ 3. เครื่องยนต์สตาร์ทติดยาก มักจะพบปัญหาที่หัวเผาเสื่อมสภาพ หรือรถถูกดัดแปลงมา 4. อาการเครื่องเร่งไม่ขึ้น ก่อนไปเข้าอู่นะครับ แนะนำให้ลองเช็คเบรกสวิตช์ก่อน ถ้าไม่หายควรไล่ที่ระบบจ่ายน้ำมัน และระบบจุดระเบิดเครื่องยนต์ครับ 5. ระบบไฟฟ้ารวน กล่องพัง ส่วนใหญ่เกิดจากการพยายามดัดแปลงเอาของรถญี่ปุ่นมาใส่เพื่อให้ใช้งานได้ และทำแบบไม่ถูกวิธี เลยทำให้มีปัญหาครับ เพิ่มเติมสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ อู่ที่ใหญ่ที่สุดและมีของมากที่สุดตอนนี้ถ้าไม่ผิดนะครับ จะอยู่ที่บ้านบึงชลบุรี ลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพิ่มครับ